จะต้องไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนในแอป ThaiD ก่อนนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store กดค้นหา Crime Online แล้วก็กดติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดแอป Crime Online ขึ้นมาครับ ไปที่ลงทะเบียนด้วย ThaiD ไปที่เข้าสู่ระบบด้วย ThaiD ใส่รหัสผ่านสำหรับแอป ThaiD กดยินยอม ตั้งรหัสผ่านสำหรับ Crime Online ท่านได้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ Crime Online เรียบร้อยแล้ว กดตกลง ใส่รหัสผ่าน เปิดการใช้งานสแกนนิ้ว สแกนใบหน้า เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้งานในครั้งต่อไป ยืนยันตัวตนเพื่อใช้แอปสำเร็จ ข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งาน กดยอมรับเงื่อนไขทั้งหมด และกดต่อไป อนุญาตแอปให้เข้าถึงตำแหน่ง เข้าสู่หน้าแรกของแอป Crime Online กดที่ขีดสามขีด ระบบจะแสดงยศ ชื่อ สกุล ตำแหน่ง และสังกัดของเรา ของผู้ใช้งานทั้งหมดนะครับ กดที่รูปโปรไฟล์นะครับ เราจะไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กัน กดถ่าย แล้วก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปเริ่มต้นใช้งาน ทดลองใช้งานด้วยการสแกนบัตรประชาชนนะครับ ระบบก็จะตรวจสอบว่ามีคดีหรือไม่ มีหมายจับหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีก็จะแสดงว่าไม่มี สำหรับแอปนี้แล้วถือว่าสะดวก และมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเลยครับ ขอบคุณแอปดีๆแบบนี้เลยครับ